มอมมอมหน่อยนะมอมมอมหน่อยนะ
โอ้ตาเหลือกตาเหลือก
นี่
ผิดคาด ขอโทษ แต่ก็ได้เจ็บ
และนี่คือวันฉีดวัคซีนวันแรกของผักโขมนะคะเลยก็เลือกเป็นโรงพยาบาลสุขสวัสดิ์นะเพราะว่าใกล้พระประแดงที่สุดแล้วนะคะในโทนนี้ก็เดี๋ยว ลองดูไม่รู้ว่าเด็กจะร้องแค่ไหนไปค่ะ ยังไม่เคยมาเลยนะคะเดี๋ยวเราต้องทำประวัติก่อนนะ โอเคไหม
น้องชื่ออะไรนะลูก
ผักโขมค่ะ
ผักโขมหรือผักขม
โขมค่ะสระโอขอไข่มามาผักโขม
ผู้หญิงผู้ชาย
ตัวผู้ค่ะ
น้องอายุ2 เดือนนะลูกนะ
ใช่ค่ะ
มันจะนิ่งใช่ไหม 74 กรัมวะ74 0.74ไม่จะหงอยอ่ะ
กลัวไหมมันหงอยใช่ไหมมันหงอยแล้วเหมือนมันรู้ตัวแล้วมันรู้ชะตากรรมมาแล้ว
ว่าทำไมคะคุณเตย
ว่าจะต้องถูกฉีดยา
ปอมเจ้าปอม
นิ่งมากเลยอ่ะไอ้ทุกวันนี้ดิ หนูนิ่งแบบนี้ได้ไหมลูก
ยังไม่เคยค่ะ
ใช่ค่ะ เกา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  ทำใจยากจริงๆเลยเนี่ยก็วันนี้นะคะเกิดใครจะมาช่วงนี้สำหรับโรงพยาบาลสัตว์สุขสวัสดิ์นะคะก็มาได้เพราะว่าแต่ว่าเขาจะปรับเปลี่ยนเวลานิดหน่อยเป็นช่วง8:30นะคะถึง 3 ทุ่มเนาะเดี๋ยวจะมีเป็นถ่ายพยาธินะคะแล้วก็ฉีดวัคซีนเข็มแรก ลูกเรากิน
ขนมอร่อยไหม
อยากให้ดีกว่า
หนูเถอะมาหน่อยเจ้าของจะได้ถ่ายเห็นใช่
คนเก่งคนเก่งมอมมอมหน่อยนะมอมมอมหน่อยนะ
โอ้ตาเหลือกตาเหลือก
นี่เหมือนจะปิ้นนะเนี่ย
เก่งมาก
กลืนยังกลืนยัง
อันนี้มีรับตัดเล็บเท้าด้วยไหมคะอ๋อโอเค
เดี๋ยวตัดให้ได้ค่ะ
อืม
เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่ สู้ลูกสู้
ได้ค่ะ
ดูใหญ่
เดี๋ยวร่างกายตัดเล็บมาให้โอเคเดี๋ยวฉีดวัคซีนก่อนละกัน จ้ะโอเค จ้าโอเค
อ่ะสู้นะลูกนะสู้นะ สู้สู้สู้
ร้องไห้แน่เลยอ่ะ
เก่งลูกเก่ง
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเวลาฉีดกลับไปนะคะก็อาจจะมีโดนบริเวณที่ฉีดแล้วร้องเจ็บไม่ต้องตกใจ
ค่ะ ค่ะ
สันใหญ่
นะ
อ๋อ
เลยอะ
โอเคโอเค
แต่ถ้าอาการแทรกซ้อนคือหน้าบวม
ค่ะ
คันทั้งตัวนั้นต้องรีบพากลับมานะคะแสดงว่าแพ้วัคซีนนะ
ค่ะ อืม
โอ้เก่งลูกเก่งเก่งลูกเก่ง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  เก่งลูกเก่งนะ
โอ้เก่งมาก
เก่งมาก
ผิดคาด ขอโทษ แต่ก็ได้เจ็บ
เอาเสร็จแล้ว
จ้ะเอากอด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 นะ โอ้ โอ้หน่อย หน่อยโอ้หน่อยโอ้หน่อย
โอเคโอเคลูก
โอเคโอเคโอเค ให้พี่แอมตัดเล็บระวังน้องตกนะลูกนะโอเค นั่ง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 ให้เดี๋ยวพี่แอมตัด
ตัดเล็บตัดเล็บตัดเล็บไม่ฉีดไม่ฉีดลูก
พี่แอมถนัดได้ลูก
อ๋อ
ไม่ฉีด
ทำสปากับลุงทำสปาก่อน
โอเคลูกโอเคลูกไม่เจ็บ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 
เกี่ยวนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
พี่แอมนั่งไหม ค่ะไม่
อย่างนี้ก็ได้ค่ะอย่างนี้
โอเคลูกโอเคมันโอเคลูก อ่ะแม่อยู่นี่แม่อยู่นี่
ดูไปนั่งตัดตรงเก้าอี้ทีละ
อ๋อไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ โอ
โอเคได้แล้วได้แล้ว
อืม
้
เดียวเหรอเดียว
ไม่เจ็บไม่เจ็บลูกไม่เจ็บไม่เจ็บโอ้ลูกตาเหลือกอะไรอย่างเงี้ย อดทนลูกอดทนเห็นไหมไม่เจ็บลูกไม่เจ็บ
อดทนมาก
จะหลับแล้วจะหลับ
งดอาบน้ำ7 วันนะคะหลังฉีดวัคซีนนะ
10 วันค่ะ
จาก7 ถึง 10 วันได้เลย
อ๋อ 7 ถึง 10 วันโอเคค่ะ
จ้ะ
โอ
ถ้าอาการดูหน้าบวมปากบวมให้พากลับมานะคะแสดงว่าแพ้วัคซีนไว้
้ อืม อ๋อ
ค่ะบริเวณที่หมอฉีดฝั่งขวานะเข่า
หมอบอกว่าถ้าเกิดน้องมีอาการหน้าบวมหรือว่าอะไรเงี้ยให้รีบกลับมานะคะเพราะว่าน้องอาจจะแพ้วัคซีนไอ้วัคซีน
วัคซีนวัคซีน
วัคซีน วัคซีนวัคซีนใครที่ฉีดไปแล้วก็หมั่นสังเกตอาการเด็กๆด้วยนะคะ อืมสั่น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 ไม่กล้าเข้าแล้วลูก มือสั่นขาสั่น โอเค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 ลูกโอเค
อืม ขาหลัง
นิ่ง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 
น้องมันจะมีเนื้อสีชมพูอยู่แล้วก็แค่ลบคมเพราะว่าเขายังเด็ก
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียวโอ้โหกลัวใช่ไหมกลัวใช่ไหม
ไม่ไหวแล้ว
จะเสร็จแล้ว
แล้วก็แปรงฟันอะไรได้ปกติใช่ไหมคะ
ปกติเลย
วันนี้โดนหลายสิ่ง
น้ำหนักน้องตอนนี้ถือว่าปกติไหมอะคะ
ปกติอยู่ค่ะยัง
อ๋อโอเคลูก
โอเค
โอเคโอเคโอเคแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวขอแป๊บเดียวลูก
โอ้โห
หนวดเราตัดได้เองไหมคะใช่ค่ะ
จริงๆไม่
ไม่ต้องตัด
อ๋อทำไม
ธรรมชาติ
อ๋อแล้วถ้าตัดมันจะมีผลอะไรไหมคะ
แต่ จริงๆมันก็ไม่มีผลแต่ว่าจริงๆมาเขาอาจจะรู้สึก มันแปลกๆก็ได้นะถ้ามันไม่เท่ากันไม่ balance
อ๋อ แล้วไอ้ต่อมเหม็นของน้องนี่คือเราต้องจำเป็นต้องกดไหมคะคุณหมอ
คือจริงๆถ้าเขายังไม่ได้แสดงอาการก้นก็ไม่ต้องกดก็ได้แต่อย่างน้อยดูข้างหลังก็ได้
อ๋อแสดงอาการนี่คือน้องเอาก้นถูพื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยอ๋อไม่มีค่ะ
เอาก้นถูพื้นมีไหม มันจะตุงตุงตุยตุยแล้วก็ค่อยๆบีบเบาๆใช
ใช่ไหมคะคุณหมอ อ๋อ แล้วมันจะมีไอ้นี่ออกมาอ๋อเป็นอาการถ่ายไม่สุดเหรอคะ
่ เออไม่ค่ะมันจะเป็นแบบว่าต่อมไขมันนะคะจะคันมากกว่า
อ๋อ
ใช่ค่ะ โอเค
โอเคนะลูกนะโอเค
แค่นี้ไว้ดีกว่าโอ๊ะ
เสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะลูกเก่งมากเอาไป
เรียบร้อยค่ะ
โอ้ยมีของเล่นด้วย
โอเคนะคะ โอ้เกาหูเกาหูเกาหู โอ้ไปไปไป เอาผ้าไปผ้าถ้าเกิดว่าน้องมีอาการบวมนะคะ ให้เอาผ้าชุบน้ำอุ่น แล้วก็ประคบที่บริเวณน้องฉีดหมอฉีดด้านขวา
ตรงนั้นเหรอโอ้โห
ใช่ตรงนี้ หมอฉีดที่ด้านขวาให้น้องนะคะ แล้วก็ค่อยๆประคบ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้วเดี๋ยวมาดูน้องว่าตอนคืนจะมีไข้หรือเปล่าปะ
เมื่อกี้ใครจ่ายตังค์อ่ะ
เพื่อนเพราะว่าเน็ตกากมาก สแกนไม่ติดไปค่ะ
หมาใครคะเรียกเออ
หาใครกันแน่เนี่ย ว่า อันนี้เป็นบิลนะคะ ของทางโรงพยาบาลสัตว์สุขสวัสดิ์นะคะ ก็จะมีเป็นค่าบริการสถานพยาบาลสัตว์ 80 บาท แล้วก็จะมีผู้ช่วย 20 บาท แล้วก็จะมีเป็นค่าตรวจวินิจฉัย บวกวัคซีนแล้วนะคะ จะมีพวกที่เตยฉีดจะเป็นรวมวัคซีน 5 โรคนะคะ V5 แล้วก็มีโรคพิษสุนัขบ้า มีรวม 6 โรค เป็น 280 บาท ถูกมากเนาะ
อืม อืม
เข็มแรกถูกมากที่รวมโรคขนาดนี้นะคะ แล้วก็
มี11 โรคเลยอ่ะทุกคนแล้วก็พิษสุนัขบ้าอีก
ใช่ แล้วก็มีตัวนี้ที่น้องให้กินเม็ดเป็นยาเม็ดๆนะคะ ที่คุณหมอยัดลงให้ก็จะเป็นยาถ่ายพยาธิอันนี้
อ่า ยาถ่ายพยาธิ
40 บาท รวมแล้วทั้งหมดวันนี้นะคะ 420 บาท
อืม
ถูกมาก แล้วก็เราจะได้เป็นตัวนี้มาด้วยนะคะ เป็นสมุดบันทึกของน้องน้องชื่อผักโขม
ไว้มาหาคุณหมอ
ใช่ เดี๋ยวนัดอีกทีวันที่ 12 มิยอค่ะ ของน้อง
เหมือนสมุดเด็ก
ใช่ เหมือนสมุดเด็กเลย นี่นะคะ นี่เป็นสมุด
ปึ๊บ
ข้างในน้องก็จะมีอย่างนี้นะคะ เป็นแบบชื่อนามสกุลน้องให้เขียน แล้วก็โรคอันตรายที่เราต้องแบบ คอยดู
ข้อควรระวัง
แล้วก็แบบโปรแกรมการฉีดวัคซีนเนี่ย เดือนนี้ 8 สัปดาห์ควรจะฉีดเป็นอะไรนะคะ เขาก็จะมีบอกรายละเอียด
โอ้ยนี่ยังไม่หยุดแค่วัคซีนตัวเดียวนะคะเนี่ย <laughs> โดนอีกนะประโข
นี่ ใช่ มีอีกหลายอย่าง มีหลายอย่างนะคะ
ม อ่า
อันนี้ก็จะเป็นชื่อของแพทย์ที่ทำให้ดูแลให้นะคะ
อ่า
แล้วก็มีอะไรอีก ก็ด้านหลังจะเป็น วันที่ป้องกันในการถ่ายพยาธิ นี่
อ่า
อย่างนี้นะคะ
อ่า
แล้วก็มีวันที่คุณหมอนัดด้วย
อ่า
แต่ว่าข้างหน้าเขาก็มีบอกอยู่แล้วแหละ รู้ดีเพราะว่าเตย research มาว่าแถวพระประแดงอ่ะมีโรงพยาบาลไหนดีบ้างโรงพยาบาลไหนไม่ดีบ้างคลินิกไหนดีไม่ดีอะไรเงี้ยก็ถามจากรุ่นพี่ที่แบบเขาเลี้ยงสัตว์เหมือนกันเขาก็แนะนำมาว่าที่นี่สีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไปหาตามในพันทิปอะไรเงี้ยค่ะเขาบอกว่าคุณหมอน่ารักซึ่งคุณหมอน่ารักดีน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะถือว่าที่นี่ดีเลย การให้บริการอะไรทุกอย่างดี แต่ว่าต้องเดี๋ยวต้องหาโรงพยาบาลที่มันเปิด24เอาไว้เผื่อน้องแบบฉุกเฉินอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านไปแล้วเดี๋ยวเตยให้ดูว่าน้องมีอาการเป็นยังไงบ้างนะคะอ๋อน้ำตาไหลน้ำตาไหลของจริงดูดิ
ละครปะเนี่ยหรือยังไงวะ
คงเจ็บว่ะ ฉากเรียกน้ำตาโอ้น้ำตาไหล
เอ้ย น้ำตาหรือขี้ตาดีๆอะ
เมืองน้ำตาไหล
อาการเจ็บซึ่งอาจจะมาอาการระบม
น้ำตาไหลจริงๆนะเนี่ย เป็นหยดเลย โอ้เจ็บใช่ไหมหลังจากไปฉีดยามาโอ้ มองมันไม่ตื่น
ไม่สื่อไม่เป็นไร